นะเพราะฉะนั้นสิฟัตตะกับโบนะมาจากอิบลิสนะสิฟัตหึงสาริษยาพี่น้องมาจาก อิบลิสอ๋อ
สนับสนุนโดยผงชาลาซิสใครชงก็อร่อย ซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองอิมรอนคาเซล ครบเครื่องเรื่องรถมือสองบังกายสมายคาร์
หมอยาคลินิก รับรักษาตามตำราแพทย์แผนจีน
นายิบหนังไก่ระเบิด อร่อยเลิศระเบิดทุกคำ
เชิญรวมมาบริจาคนะเป็นรถไทยตรวจสดเป็นรถไล่สดเคลื่อนที่ได้ตามหมายเลขบัญชีธนาคารกรุงไทยนายไกรสอนยีสมัน เนาะในรหัสเก้าหนึ่งสามศูนย์สามสามสองแปดสี่สอง เพราะฉะนั้นอิบลิสนี่ แปดเบิ้นปีนี้พี่น้องรายงานจากฐานกะบุญอัคบาร์ลาวา อันนาอิบลิสอัลลาอีนนี่กานาคอซินันจันนะอัรบะอีนะ อัลฟาซานะติน แปดเบิ้นปีนี้นี่อิบลิสเป็นคอซินจันนะพี่น้อง ฟาวทำอิบาดัตต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฟาวสวรรค์อยู่นี่ อัรบะอีนะอัลฟาซานะตินสี่สิบพันปี สี่สิบพันแต่ได้ละพี่น้อง สี่เบิ้น อันนี้หน้าที่คอซิน อ่าฟาวสวรรค์ทำอิบาดัตต่ออัลลอฮ์ วะมาอันมาลาอิกะและอิบลิสนี้ทำอิบาดัตพร้อมกับมาลาอิกะทั่วไปแล้ว สมานีนะอันฟาซานาเตนแปดสิบพันปี อันนี้ก็เป็ดเบิ้น วะวะอาซอนมาลาอิกะนี่อิชรีนะอันฟาซานาเตนเลี้ยวเป็นผู้คอยตักเตือนอบรมเล่าบรรดามาลาอิกะอยู่ ยี่สิบพันปี สองเบิ้นปี นะนี่ สองเบิ้นปี อันทำเน่งเกนั่นเป็นน้อง และว่าไซยีดันการูบียิน อบรมพิเศษล่ะถ้าเป็นอาจารย์พิเศษนี่ นะหัวหน้าอบรมบรรดามาลาอิกัตซึ่งมีนามว่าพวกการูบียินนี่ซาลาซีนะอันฟาซานาเตนสามสิบพันปีสามหมื่นปี โอ้ยศตำแหน่งนี่เป็นน้องนะเต็มเปรียบเลย อ่า ว่าไซยีดารูฮานียินและเป็นคนอบรมตักเตือน แล้วเป็นหัวหน้าของบรรดามาลาอิกัตพวก อ่าโอ้เป็นหัวหน้าไซยิดของเล่าบรรดามาลาอิกัตอัรรูฮานียินนี่อันฟาซานาเตน อ่าหนึ่งพันปี หัวหน้านะพวกมาลากัตอันกัรรูบียีน สามสิบพันปี สามเบิ้นปีนะเรียกเป็นหัวหน้าของเล่าบรรดามาลากัตอัรรูฮานียินหนึ่งพันปี วะตอฟะฮุลันอารชีอัรบะตะอาชะรออันฟาสนาติลเลวเกตวัฟโรมอารัช อารัชบัลลังก์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องใหญ่สุดๆใหญ่เหลือว่ามักโลกทั้งหมดที่อัลลอฮฺตะอาลาสร้าง ไม่มีอะไรที่ใหญ่เหลือจากอารัชจากบัลลังก์เลย ฟ้าเราว่าใหญ่แล้วพี่น้องโลกใบนี้เราว่าใหญ่แล้วเนาะดวงอาทิตย์เราว่าเติบแล้ว ใหญ่ว่าเพื่อนจากมักโลกของอัลลอฮ์ที่แกสร้างคืออารัช พอเหตุนั้นเองที่แกว่าอัลรอฮ์มานอาลัลอารชิสตาวาเนี่ย อัลลอฮ์ตะอาลาผู้ซึ่งมีนามว่าอัลรอฮ์มานนี้ ทรงเหนือบัลลังก์ที่ว่าคือทรงปกครองบัลลังก์อารัช พอใหญ่พันนั้นบอกว่าอัลลอฮ์และเป็นผู้ทรงปกครองแสดงว่าของอื่นที่เล็กกว่าอารัชบัลลังก์ไม่ต้องพูดถึงพี่น้อง อ่านะไม่ใช่ว่าตะวันสถิตอยู่บนบัลลังก์นะพี่น้องไม่ใช่ว่าอัลลอฮ์นี่ประทับอยู่บนบัลลังก์ไม่ใช่อัลลอฮ์สถิตอยู่บนบัลลังก์ อัลลอฮ์ทรงเหนือบัลลังก์ เนี่ยถ้าพี่น้องให้ความหมายว่าอัลลอฮ์สถิตบนบัลลังก์นี้แน่นอนพี่น้องชาวบ้านนี่เข้าใจผิดพลาดอย่างมหันต์ โอ้สถิตบนบัลลังก์ก็แสดงว่าตะวันอยู่นั่นเลยอ่าเนี่ย พอตะวันอยู่นั่นพับเป็นการให้สถานที่มาการให้กับอัลลอฮ์ อ่าไปกันใหญ่ที่นั่นพี่น้อง นะถ้าอัลลอฮ์ตะอาลาอยู่บนนู้นเห็นเกี่ยวว่าพันไปทางไหนไอ้นามาตะวัลลูฟะซัมมะวัจญะฮุลลอฮ์พันไปทางไหนจะพบกับพระพักตร์ใบหน้าของอัลลอฮ์ อ่าเราพันไปทางทิศตกเจอใบหน้าของอัลลอฮ์อ่าเลยไหนมันพันปรือแล้วว่าอยู่บนนู้นอ่าหน้าอยู่นี่ ไปกันใหญ่พี่น้องยุ่ง นะ เลยเหตุนี้เองอุลามะขอรับเขาให้ความหมายมาอย่าง สมบูรณ์แบบครบถ้วนและเหมาะสมกับเราแล้วว่า แปลซะแล้วว่าอัลรอฮ์มานอาลันอารจิสตาวานั้นอัลลอฮ์ผู้มีนามว่าอัลรอฮ์มานทรงปกครองบัลลังก์ อ่านะ ช่วยแล้วพี่น้องทุกแล้วเนาะ อ่าถ้าเคยมาตีเรือกเรือกยกยกห่มห่มกันน้อยอย่าตี น่าเออโดดลงเสียแล้วอืม ให้เป็นเหมือนปลานั่นพี่น้อง อ่าปวดชนเข้าไปกัดแล้วไม่ฟังว่าปวดดินปั๊บมันยิงจับปวดดินปั๊บมันยิงจับเนาะอ่าให้วินให้แน่นไปนั่นเลย ไอ้นี่ซ่านะว่าพอปวดเต็งปั๊บยิงกอยลุดเนาะเต็งปั๊บยิงกอยลุด นะให้พอว่ามันก็ชนกัดนั่นพี่น้องพอปวดเต็งกัดปั๊บยิงกอยดินก็ติดก็ฉับเข้าไปเลย อ่าให้มันฉับ ถ้าอากีดะห์เรา ไม่ฉับอากีดะห์เราปาซิดโมฆะอย่าลืมพี่น้องอิบาดัตทั้งหมดทั้งมวลถือว่าโมฆะด้วย เนี่ยมันไปกันเป็นเพลงกันเลย อิบาดัตทั้งหมดที่เราทำนี้วางลงบนพื้นฐานอากีดะห์การศรัทธาที่ถูกต้อง อ่านี่ แต่เรื่องเรื่องอากีดะห์ลาวนี่พี่น้อง นะมันรอยโรอย่างแรงขนาดนั้น บางแห่งครูไปสอนเออตัวครูนี่เปล่าเปล่าสอนไม่เข้าตา อ่านี่เปล่า พอถูกครูนู่มาสอนโอ้มันสอนร้อยปานนี้คนเต็ม พวกฟังเล่ที่ที่ว่าคนเต็มสอนร้อยนั้นเยาวรุ่นเมาหูอ่านั่นพี่น้องอัสกาดเรื่องฟาดิลัตฟาโดอินปานนี้เนาะโอ้โบฟังนี่อืมมันร้อยพี่น้องเข้าใจง่าย พอว่าตัวครูหนึ่งที่สอนไม่ร้อยที่ที่ว่านั้นพี่น้องพอไปฟังเล่อันนี้ตาโลซูลูฮีโกเดมตันยีซีฮาเดตอ่าไอ้นี่เขาเรียกว่าอารสนี่จีซิมนี่นี่จีซิม อากีดะห์การยึดมันมันยาก เนี่ยเลยเราหาว่าตัวครูนั้นสอนไม่เป็นเราไม่ไปเสีย <laughs> ปะโตยรุ่นโมหูของปฏิบัติคุณค่าไปน้องทำเท่านั้นได้บุญเท่านั้นโอ้มันสอนร้อยตัวครูนี่นะ นานนานไปหมดที่นั่นอากีดะห์ นับไม่ถูกไปน้องบัวรุนหลังเนาะสิพัดดานเฉียกนั่นเนาะเศร้าไม่ถูกแล้ว ในอิฟติกอดในอิสติกนาเนาะข่าวในลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์กี่สีพาดข่าวในมุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์กี่สีพาด ไม่เลยพี่น้องเด็กไม่รู้แล้วนะนี่ค่อยหมดไป อ่าตรง นะตรงมีเลยพี่น้องชีวิตของเราเนี่ย นะเราบริหารการร่ำการเรียนของเรานั้นเนาะเหมือนที่ผมเคยบอกว่าผิดกับเด็กปโนพี่น้อง เด็กปโนตัวครูใส่ให้ไม่รู้กี่สิบวิชา หัวเจ้านาหูโซรบอาพอวันเตียงฟิกมัตตลาอินซาบิไลพอหัวกำตับเศษพอหัวรุงครบบรบพี่น้องอ่านะ แต่พ่อพี่น้องชาวบ้านเราเนี่ยแหละ อ่าถ้าเราได้เรียนเปโกก็ถ้าที่เปโกไม่ใช่ อากีดะห์เราไม่ได้เรียนเลย อ่าตัสฮุบเราไม่ได้เรียนเลยเนี่ยพยายามเฉลี่ย อ่าตัสฮุบเราได้เรียนแล้วนะเปโกเราก็ได้เรียนแต่งอยู่นะอากีดะห์เราได้เรียนอยู่ เนี่ย อะไรล่ะพี่น้องปริโดอ่าชันฟังหมดแล้วปริโดยึดมันหมดแล้วทางเลมทุกตรงได้ตัวโซ่อะไรปะเนี่ย อ่าตรงห้าจังหวะตรงนั้น ถึงพอเล้งถึงเรื่องอากีดะห์แต่เดี๋ยวถึงมันฟังอยากสังอีดเนาะนะมันผิดกับเรื่องฟาโดเอนอ่ามันก็ง่าย อิบัลเลตอวับเวียนรอบอารัชตีใหญ่เลวนั่นพี่น้องอาร์บะอาตาอาชารออันฟาซานาตินสิบเซพันปีเบิ้นเซพันปีที่ตอวับรอบอารัช อ่าเบิ้นเซพันปี ตอนที่เคอยู่ชั้นฟ้าดุนยานี่ทำอิบาดัตต่ออัลลอฮ์นี่ชื่อของอิบาเลคืออัลอาบิด ชื่อเกนั่น ฟิสซามาอิสซานียะพอชั้นฟ้าที่สองทำอิบาดัตต่ออัลลอฮ์ในนามว่าอัซซาฮิด อันชื่อเกไล่ชื่อเลย ตำแหน่งนี่แหละนะอยู่ตำแหน่งตรงนั้นชั้นฟ้าที่หนึ่งฮะอัลอาบิดชั้นฟ้าที่สองอัซซาฮิด ชั้นฟ้าที่สามอัลอาริฟ อันชื่อเก อัลอาริฟ อาริฟบิลลาห์ ชั้นฟ้าที่สี่ชื่อของแกอันวะลียู วะลียุลลอฮ์ ชั้นฟ้าที่ห้าอัตตากีอยู่ คนที่ยำเกรงอัลลอฮ์ ชั้นฟ้าที่หกอันคอเซน ชั้นฟ้าที่เจ็ดอาซาเซนพี่น้อง เนี่ยไล่ตั้งแต่ชั้นฟ้าที่หนึ่ง ทำอิบาดัต เลื่อนขึ้นไปชั้นฟ้าที่สองจนกระทั่งชั้นฟ้าที่เจ็ดชื่อว่าอาซาซิน นะ แต่ในโลกมาฟูดมีการบันทึกว่าอิบลิส มาลากัตช่วงนั้นไม่รู้จักพี่น้องเคยอิบลิส อ่าเนี่ยไหมเยอะ อีเหลือเคยลาวอัลลอฮฺตะอาลาบันทึกในโลกมาฟูดว่าเนี่ยคนเนี้ยเป็นคนดารอกอต่ออัลลอฮ์ฝ่าฝืนคำสั่งของอัลลอฮ์ คนเรกแห่งชาวนรกแล้วเรื่มเรกมอซิยัดเรกเชื่อว่าอิบลิส มาลากัตตกใจกันหมดเอ๊ะเคยสักที่คนนี้ กลัวพี่น้อง เลยต้องวิ่งไปหาอาซาซินนี่เลย <laughs> เจ้าตัวมันนี่แต่ช่วงนั้นนั่นคืออยู่ชั้นฟ้าที่เจ็ดชื่อว่าอาซาซิน อ่าวิ่งวนโคให้เคดูอาต่ออัลลอฮ์ อาซาซินหรืออิบลิสโคดูอาต่ออัลลอฮ์พี่น้องว่า อ่าให้ให้ มาลากัตเล่านี่แหละนะปลอดภัยจากเชื้อนั้นที่ว่าอิบลิสที่ว่าเป็นคนละนะตุลลอฮ์อัลลอฮ์ทราบเชง เกโคหายหมดแต่ตัวเกนี่เกลืมมันที่ว่านั่นแหละ คนสุดท้ายอิบลิสคนนั้นก็คืออาซาซินคนนี้นั่นแหละเอง อ่านะเป็นที่เป็นชาวนรก นะ สาเหตุก็มาจากอะไรพี่น้องตัว ฮัสัดนะตัวหึงซาเอ้ยตัวนับสู้เนาะฮาวอนับสู้ กมาก็เตอร์เกลัมอีโยอีโยอิบลิสอีตุ ดังนั้นอิบลิสก็จมลงหายไปเตอร์เกลัม เกิบแห่งโงเกปาโดเซลาโมลาโมโย จมลงหายอยู่ในมุซียัตบาปดังกล่าวนั้นพี่น้องจนกระทั่งว่าเซลาโมลาโมโยโยตลอดไป นี่ตลอดไป Tiada kesudahannya ไม่มีคำว่าสิ้นสุดแล้ว kesudahannya อ่า อิบลิส itu อยู่ใน การสาปแช่งของอัลลอฮ์อยู่ในละนัดของอัลลอฮ์พี่น้องโยโย่ตลอดไป ถึงมุสลิมอิหมัมกอซาลีวิเคราะห์ให้เราฟังว่า Tiadalah di sana itu ไม่มีเลยณที่นั้น Di sana ณที่นั้น yakni pada awan daraka iblis kepada Allah Ta'ala itu ตอนที่อิบลิสดารกอต่ออัลลอฮ์นั่นพี่น้อง ตอนนั้น ที่อัลลอฮ์ตะอาลาใช้ให้สุญูดต่อท่านนบีอาดัมเลยแกไม่สุญูดนี่ ตอนนั้นไม่มีอะไรนะ tiadalah dunya dunya ก็ไม่มี อัลลอฮ์ไม่สร้างที่ เมื่อดุนยาไม่มีนี้เพราะฉะนั้นจีอ้างหวังเพราะสาเหตุดุนยาแล นะที่ทำให้อิบาเลนี่มันฝ่าฝืนคำสั่งของอัลลอฮ์เป็นไปไม่ได้ ดุนยาไม่มี Dan tiada makhluk, dan tiada juga makhluk atau berarti dunia. และเช่นเดียวกันขณะนั้นมักโลกก็ไม่มีเป็นองสังคมมนุษย์โน่นนี่นั่นนี่ที่จะทำให้อิบาเล ฝ่าฝืนคำสั่งของอัลลอฮ์ที่จะอ้างว่าเนื่องจากมักโลกนี่ก็ห้ามให้ณวันนั้น Dan tiada syaitan และไม่มีเช่นเดียวกันชัยฏอนห้ามให้ที่ตอนนั้น เพราะมันซีสิงไปน้องดุนยามักโลกชัยฏอนนับสู้ไม่ใช่ อ่าไอเรานี่ได้เลยบางที่ไปติดกับดุนยา ติดกับมักโลกนะติดกับชัยฏอน แต่ขณะนั้นนั้นอิบัลเลที่ได้ฝ่าฝืนดารอกอต่ออัลลอฮ์ ดุนยาก็ไม่มี มักโลกก็ไม่มีชัยฏอนก็ไม่มี Tetapi adalah di sana แต่ว่าที่มีนะที่นั้นนั้นที่อาวันดารกออิบาลิสคือปะดออัลลอฮ์นั้นนับสู ยังอยู่ดังเดียวตอนนั้นคือนับสู อ่าคือนับสู Dengan takaburnya dan hasadnya nyo iblis itu nafsu ตัวนั้นแหละที่ จะนำไปสู่การตะกับโบและการฮาซัดหึงสาริษยา อ่าเนี่ย นะเพราะฉะนั้นสิฟัตตะกับโบนะมาจากอิบลิสนะสิฟัตหึงสาริษยาพี่น้องมาจาก อิบลิสอ๋อ เราเฝ้าตาเล่หัวใจของเราแหละพี่น้องนี่มันซาซาหัวใจมันซาจีตะกับโบนี่อ่าเราก็ต้องระงับมันเสีย อ่านี่ซาซาว่าในใจนี่ซามันจีฮาซัดนี่ อ่าไม่ฮาซัดพรือล่ะพอเพื่อนได้เนี่ยมัดเราซาไม่บายใจพี่น้องอ่านั่นฮาซัดเลยฮาซัดเลย นั่นโดยมุสลิมแล้วโดยผู้ที่มุมินอีมานแล้วเมื่อเพื่อนได้เนี่ยมัน เราก็ต้องรวมแสดงความ ยินดีกับเพื่อน ถึงไม่ไม่ไปครับพี่น้องในใจอันฮัมดุลิลละเออตัวหายมันอ่า อย่าว่าพ่อเพื่อนได้เนี่ยมันปั๊บ เอ๊ะซาใจผือจูโรจังไม่บายใจอ่านี่ เราขายอยู่มุมลาตานีเมกรีพี่น้องวันหนึ่งสิบโลไม่หมด พอเขามาบอกเราเลยต้นขายตรงไหนเลยชาเน้นเจ้านูขายอัลลอฮ์มันขายดีนะห้าสิบโลเลยก็ไม่พอว่ะมั่งนี่วันร้อยโล อาซาใจเราวันปือพี่น้อง แต่ว่ามันขึ้นในใจนะ <laughs> เอาเลย อันนั้นเขาเรียกว่าฮาซัดเลยพี่น้องต้องเกเคยโดยด่วน อ่าแต่ถ้าว่าอันฮัมดุลิลลาเออมันขายได้ตัวหายมาแล้วมันดิกีหน้าหัวมันสิคิดเนาะมันอ่านกุรอานว่าไปเลยเนาะเออจานกว่าลบไป น่าตรงหาวิธีเคเคย เนาะ มากนั่นพี่น้องถ้าว่าพี่น้องไม่สังเกตเลยให้ดีนี่มาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ไม่โทษกันพี่น้อง มารบกันนั้นไม่โทษกันอยู่แล้วนี่ ถ้าไอ้เขานานได้เนี่ยมัดเมื่อใดแล้วเออรู้ว่าอืมใส่ไฟเข้ามามันได้เสียล้านนี่ฉัน <laughs> คนที่ไม่โทษกับเรานั่นพี่น้องเศร้าว่ามันขึ้นมาในหัวใจนะอืม เพื่อนก็ดีใจเนาะเขาได้กันเรานี่เดินหน้าบูดไม่ฟังว่าเครียดของเราไม่ทุกข์กับคนนั้นแหละเรารบ นี่แหละคือตัวฮาซัด รู้จักเลยเนาะนะนี่ ผมพยายามที่จะอธิบายให้พี่น้องได้รู้จัก พอรู้จักแล้วที่นั่นและพี่น้องใจเคยใจมั่นกันเลยมาเยอะอ่าเรือเคยเรือมั่นกันที่นั่นคอยขับกัน แต่ว่าเรารู้จักแล้วว่านั่นแหละคือตัวฮาซัด เนาะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วัสศอลาตุวัสสลามุอะลาซัยยิดินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะอัศฮาบิฮิวะมันตะบิอะฮุมบิอิห์ซานินอิลายอมิดดีนอัมมาบะดุ อัลฮัมดุลิลลาห์พี่น้อง ที่นี่เลยกา ตลอดไปยังเนาะบรรดาพ่อแม่พี่น้องที่รับชมรับฟังทางบ้านทุกๆท่าน นะทางช่องทาง นะ เฟซบุ๊กไลฟ์ก้าวให้ผ่านหลุมพรางดุนยาพี่น้องครับ เอาวันนี้นะขอประชาสัมพันธ์สักเรื่องหนึ่งพี่น้อง นะคงจะรบกวนพ่อแม่พี่น้องนะทุกๆท่านสักรอบหนึ่งแล้ว ในนามเพจข่าวให้ผ่านหลุมพรางดุนยาที่ผมเลยกะที่ม่านน้องๆทำกันมานี้อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องที่ผ่านมา โนได้รับการร่วมมือนะสนับสนุนจากพ่อแม่พี่น้องเป็นอย่างดีแล้วก็สิ่งที่น่าภาคภูมิใจนะในบางส่วนก็คือ นะมีหลายๆคนที่ได้รับผลประโยชน์นะจากตรงนี้ นะก็ถือว่า เป็นงานศาสนาชิ้นหนึ่ง แต่อยากจะพัฒนาพี่น้องครับโตโยน นะงานชิ้นนี้ ให้ถึงกำลังที่สุดเท่าที่สามารถที่จะกระทำได้ ก็เลยอยากจะขอเรียน นะ ชี้แจงและก็ สนับสนุนจากพ่อแม่พี่น้องว่า อันในนามเพจข่าวให้ผ่านหลุมพรางดุนยาโรนี้พี่น้องนะต้องการที่จะสร้างรถ โมบายเคลื่อนที่สักหนึ่งคัน หมายความว่าจอดหน้ามัสยิดเลยพี่น้องนะยิ่งมาเทนูเลยนะไม่ต้องยกเบรกลังนะเรียงซ้ายหนึ่งสองสามสี่อยู่ นะเป็นรถไทยตรวจสดเป็นรถไล่สดเคลื่อนที่ อ๋อ อีโยดสักต่อใดได้ ผมก็คิดแล้วคิดลาพี่น้องไม่รู้จีบอกหรือ แต่ว่าเส้นว่าบาทนั้นซานาว่าโซมกันนะไม่ไม่ไหวพี่น้อง เลยกระทั่งงบประมาณเอาไว้ว่าคาดว่าคงจะ ราวประมาณสักเจ็ดแสน เนาะสักเจ็ดแสนบาทพี่น้องอินชาอัลลอฮ์ อ่ามือสองนี่พอที่จะดำเนินการได้เลย ถามว่านักมาพี่น้องยอดเจ็ดแสนพอฟังยอดแล้วนี่นักพี่น้อง นะ ผมก็ไม่รู้ที่ทำหรือนะ แต่พอเฉลี่ยจริงๆพี่น้องที่ให้การสนับสนุนและก็ติดตามเพจข่าวให้ผ่านหลุมพรางดุนยาพี่น้องไม่ต่ำจากเซเบิ้ลคน เซเบิ้ลคนพี่น้องครับนะคนละยี่สิบบาทบ่ายๆเลย เนาะแต่ไม่รู้ที่เอาปลือยี่สิบบาทนี่พี่น้องนะไม่ต้องมาก เนาะยี่สิบบาทนี่ก็ เซเบิ้ลคนพี่น้องแปดเซนอันนี้เราตั้งงบประมาณไว้เจ็ดแสนบาท เปรียบเสมือนไม้ซึ่งไม้ไม้ซุ่งโทนหนึ่งพี่น้องที่ใหญ่มาก เพราะนั้นเราหลากสี่ห้าคนสิบคนนี่ไม่รอดนะแต่ถ้าเราทางเพนช่วยกันหลากผลักดันสนับสนุนเนี่ยอินชาอัลลอฮ์ นะคงจะสร้างประโยชน์ให้กับนะสังคมได้ตลอดไป ก็ ขอเรียนเชิญเนาะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่นี่และกับพี่น้องที่รับชมอยู่ทางบ้านทุกท่าน ร่วมสนับสนุนกันในงานตรงนี้ให้เหลียวเซ็ตแท็กซี่ เนาะ และก็เชิญรวมมาบริจาคได้ตามหมายเลขบัญชีเหมือนเดิมพี่น้อง ของธนาคารกรุงไทยนายไกรสอนยีสมัน เนาะในรหัสเก้าหนึ่งสามศูนย์สามสามสองแปดสี่สอง นะพี่น้องติดตามเล่ได้ใต้คลิปข้างล่าง นะแต่ละคลิปที่ออกไป จะมีเลขบัญชีอยู่ตรงนั้น นะไกรสอนยีสมันไม่ใช่ชื่อผมนั่นพี่น้องเอ๊ะเดี๋ยวบนเปลี่ยนชื่อนามสกุลอื่นเสียแล้วเลย ก็คือนี่แหละนะของนี้นะอ่าผู้ช่วยเลขานี่พี่น้องนะดำเนินทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าพูดถึงตามราคาค่าตัวเร็วนี่พี่น้อง ไม่ต่ำเดือนละห้าเบิร์น ค่าตัวจริงๆในการตัดคลิปในการเรียบเรียงในการตัดต่อในการลงพื้นที่ เนาะถ้าแผนกหนักข้าวก็แบ่งคนละแผนกพี่น้องเงินเดือนคนละสองเบิร์นของเราคนเดียวทำได้หมดพี่น้อง ตั้งแต่ยกลังเบกลังโทษไส้ไฟถ้าเป็นผมผมว่าทำไม่ได้พี่น้องปวดแท้ตึงเก็บ อ่าเก็บตึงก็ไม่ความว่าเอามาตึงใช้ เนี่ยเพราะนั้นถ้าได้รถโมบายเคลื่อนที่ตรงนี้อินชาอัลลอฮ์พี่น้องความสะดวก นะหลายๆอย่าง นะก็หวังว่า รบกวนเวลาพ่อแม่พี่น้องนะเพียงเท่านี้นะแล้วหวังว่าอินชาอัลลอฮ์ นะแต่ละครั้งยอดสนับสนุนจะขึ้นให้เป็นรายวันทุกวันพี่น้องได้เห็นว่า ครบตามจำนวนนู้นแหละเนาะ เอ๊ะแล้วกี่วันได้ครบอย่าทำผมเลยพี่น้องนะ ขึ้นไปอยู่นั่นเลยพี่น้องครบตัวใดก็ค่อยปลดโบกลงนะอ่าแล้วพอเต็มโบกก็ค่อยปลดลง นะก็ ฝากไว้กับพ่อแม่พี่น้องเพียงเท่านี้ วะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ผงชากาแฟผสมสำเร็จตราลาซิดใครชงก็อร่อย ได้รับมาตรฐานฮาลาลโดยสำนักงานคณะกรรมการอิสลามจังหวัดพัทลุง สนใจสินค้าและบริการโทร ศูนย์ แปด ห้า สอง สี่ เก้า หก เจ็ด หก ศูนย์ ชาลาซิดชาดีสายใต้ก้าวไกลระดับอินเตอร์โรงตีมีดบางแก้วแปดหนึ่ง รับทำมีดการเกษตรทุกชนิด ตั้งอยู่หน้าโรงเรียนบางแก้วพิทยาคมอำเภอบางแก้วจังหวัดพัทลุง สนใจสินค้าและบริการโทร ศูนย์ แปด หก สอง แปด เก้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ หก บริหารงานโดยช่างมะโสมยีธมันคุณภาพเหนือราคาต้องมีตราแปดหนึ่งเท่านั้น ร้านอบังน้อยจำหน่ายเนื้อแปรรูปอินทผลัมผลไม้แปรรูปนำเข้าจากต่างประเทศสนใจติดต่อ ศูนย์ เก้า สอง แปด หก ห้า สอง ห้า สอง ศูนย์ คุณวาสนาบุรุษราช ร้านอิมรอนคาเซลรับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์ทุกชนิด ร้านอยู่ตรงถนนนิพัทธ์สงเคราะห์ห้า สาขาที่สองร้านอยู่ตรงถนนสัจกุลอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ติดต่อบริการคุณสุกัญญาหรือน้องดิว โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า เก้า สี่ ร้านอิมรอนคาเซลครบเครื่องเรื่องรถมือสองต้องบางกายสมายคา ร้านอยู่เยื้องตลาดนัดเกาะหมีสายนอกถนนลพบุรีราเมศอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ติดต่อบริการ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ แปด สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ หรือ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ห้า สาม บางกายสมายคา
Yes, I'll come back to you. No, I won't ask where you run under the sun. Yes, I'll come back to you. Then I'll ask, what have we done under the sun? And hold on the sun.